ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เข้าใจหรือยัง ฮ่าฮ่าฮ่า สาธุจ้า ไม่ใช่แบบนั้นซะที่ไหน ข้าไม่ใช่ศาลพระภูมินะ ช่างมันต่อจากนี้เจ้าจะเป็นเด็กฝึกงาน แล้วฉันต้องทำไงบ้าง เจ้าอ่อนแอเกินไป เหมือน ที่นั้นเล่นงาน แต่ไม่ต้องห่วง ข้าจะเริ่มอธิบายให้เจ้าฟังเอง สวรรค์และโลกปกติอยู่ห่างกันแค่เอื้อม ความเป็นอมตะและพลังธรรมชาติจึงไหลเวียนอยู่ทั้งสองแห่ง อะไรนะ ศูนย์และโลก สวรรค์และโลก แล้วอะไรต่ออีกนะ พลังวินวินวิง พลังธรรมชาติและความเป็นอมตะ ยังไงนะ ทั้งสองอย่างอะไรห่างๆ พอดีข้าลืม ข้าไม่เคยเห็นใครโง่เท่าเจ้าเลย ยังไงซะ เจ้าต้องเรียนรู้ถึงแหล่งกำเนิดเพื่อตัวเจ้าเอง แล้วความรู้พวกนี้ใครเป็นคนกำหนด แน่นอนว่ามันถูกค้นพบโดยต้นตระกูลสายเลือดเดียวกับเจ้า ต้นตระกูลสายเลือดเดียวกับข้างั้นเหรอ อยู่ใกล้แค่นี้จะตะโกนทำไม แสดงว่าท่านคือต้นตระกูล ใช่แล้วล่ะ ข้าสัมผัสได้ว่าเจ้าอยู่เพียงข้าง ว่าแต่ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันนะ ไม่รอดแน่พวกเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า พลังงานแปรปรวน ในที่สุดฝ่าบาทก็เสด็จกลับมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น พวกเรากำลังตามล่าพวกคนเถื่อน แต่ดันมาติดกับดักเวทอยู่ที่นี่หลายวันแล้ว กับดักเวท เย่เฉิน เจ้าเข้ามาทำไม ในนี้มันอันตรายมากนะ รู้ไหม อ้าว มีเหยื่อเพิ่มขึ้นมาอีกคน สหายเจ้างั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า คิดว่ากับดักเวทเล็กๆแบบนี้จะขังข้าได้งั้นเหรอ สหายของเจ้า ยังตายคามือข้ามาแล้ว อะไรนะ ตายแล้วงั้นเหรอ ไม่มีทางเป็นไปได้ ข้าไม่เชื่อหรอก เชื่อหรือไม่มันเป็นเรื่องของเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับข้าเลยสักนิด ต่อให้เป็นเรื่องจริง เจ้าก็ไม่มีทางทำลายกับดักอาคมเวทของข้าไปได้หรอก ถ้างั้นก็จงดูให้ดีว่าข้าทำลายได้จริงหรือไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปลดพัฒนาการวงเวทขั้นที่หนึ่ง ปลดพัฒนาการวงเวทขั้นที่สอง จงทำลายลงไปซะ ไม่จริง เย่เฉิน เจ้าทำได้ยังไง ข้าขอยืนทึ่งแป๊บหนึ่ง ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ไม่ พวกข้ารอเวลานี้มานานแล้ว เฮ้อกลัวมันจะตาย หนีเร็วเข้าที่นี่เหมือนจะถล่มลงมาแล้ว ดีนะ ที่แก๊งนกเหยี่ยวอยู่แถวนี้ ทำไมดินแดนต้องห้ามล่มสลายล่ะนะ ตามข้ามาทางนี้ก่อน ดาบของจักรพรรดิและร่างของจักรพรรดิต้องจมสู่ก้นทะเลแน่ๆ มันไม่ดีแน่ถ้าเกิดปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้น ถ้างั้นข้าคงต้องอยู่ดูที่นี่อีกสักพักเพื่อความแน่ใจ และก็อีกอย่างยังไม่พบร่องรอยเสี่ยวยี่เลย ข้าต้องเริ่มค้นหาโดยละเอียดเสียแล้ว พวกท่านกลับไปก่อนได้เลย ถ้าข้าจัดการธุระเสร็จแล้วจะรีบตามไปตกลง เหมือนข้าจะเห็นเจ้าปลาหมึกน้อยนะ นี่มันโลกแห่งใต้ทะเลไม่ผิดแน่ ข้าเห็นเจ้าปลาหมึกมองเข้ามาไม่ขยับไปไหนเลย อ๋อ เจ้าหมึกน้อยคือเพื่อนของข้าเองภายในลูกแก้ว นั่นมันดวงวิญญาณของเสี่ยวยี่ เขายังอยู่ในลูกแก้วอันนั้น โอ้โหโห เจ้าเป็นเพื่อนกับเจ้าหมึกสายเลือดในตำนานด้วยหรือนี่ ไม่เลวไม่เลว เสี่ยวยี่กำลังคุยกับชายแก่ที่ไหน ดูเหมือนว่าชายชราคนนี้จะไม่ธรรมดาเหมือนกำลังนั่งอบรมสั่งสอนเสี่ยวยี่อะไรสักอย่างอยู่ ใช่แล้ว นับจากนี้เป็นเวลาสองเดือน ข้าจะสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ามีให้เจ้า รับทราบท่านอาจารย์ เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะเติบโตขึ้นกว่าเก่า เสี่ยวยีมีอาจารย์แล้ว แต่ต้องอยู่ฝึกฝนที่นี่เป็นเวลาสองเดือนเต็มๆ ชักเป็นห่วงซะแล้วสิ เฮ้อ เอาเป็นว่าข้าจะคอยอยู่แถวนี้จนกว่าเจ้าจะสำเร็จ ว่าแต่ชายชราคนนั้นในลูกแก้วนับเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นพลังงานกันแน่ บางทีก็น่าสงสัย แต่ช่างมันเถอะ ตอนนี้ข้านั่งฝึกอยู่ที่นี่รู้สึกปลอดโปร่งมาก แต่ยังมีความพะวง เฮ้อ คิดถึงพวกเจ้าจัง ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นั่นอะไรเจ้าเหยี่ยวไปทำการสำรวจมาให้หน่อย พรึบพรึบ พี่ฉีหนานมีนกอินทรีทองคำกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ปกติแล้ว นกระดับสวรรค์นี่ไม่น่ามาเพ่นพ่านแถวนี้ หลินเชีย เจ้าสามารถยิงมันให้ตกได้ไหม เรื่องยิงอ่ะ ได้ แต่ไม่รู้จะทำให้เจ้าของมันขุ่นเคืองหรือเปล่าเนี่ยสิ ไม่ต้องไปสนใจ เรือลำนี้ถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้พวกเรากำลังไปทำภารกิจลับ จะให้คนอื่นมาสังเกตเรือของเราได้อย่างไร ยิงมันให้ร่วง ถ้างั้นข้าจะจัดการมันให้ร่วงเอง ระวัง ชิ หลบได้งั้นเหรอ ปึก อะไรกัน เฉียวเองหรือนี่ เหยี่ยวตัวนี้อยู่ในระดับสวรรค์ขั้นไหนเนี่ย ดูเหมือนว่าเจ้าของนกเหยี่ยวตัวนั้นน่าจะอยู่บนเกาะแห่งนี้ไม่ผิดแน่ พวกเขาทั้งสองเองเหรอที่กล้าโจมตีใส่นกเหยี่ยวข้า เครื่องหมายแบบนี้ คนบนเรือมีกันเยอะมาก ท่าทางกำลังจะไปที่ไหนสักที่ แต่ว่าพวกมันกล้าที่จะมาทำร้ายนกข้า เจ้าหมึกน้อยฝากจัดการเรือลำนั้นให้จมทีนะ ได้เลยลูกแพร่ ฟัง น้ำเป็นสิ่งที่อ่อนที่สุด แต่พลังที่มีอยู่ในนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด ดังที่ว่าน้ำหยกลงหินทุกวัน หินมันยังก่อน ฟู่ การกำหนดลมหายใจก็เช่นกัน ปรึบปรึบ เกิดอะไรขึ้น น้ำทะลักเข้ามาแล้ว ช่วยด้วย เอียด กล้าดียังไง ถึงกล้ามาโจมตีเรือรบของข้า จึกจึกจึก ว่าแต่พวกมันมาจากที่ไหนกัน เยอะแยะ โดยปกติแล้วแถวนี้ไม่น่ามี อย่าบอกว่ามาจากเจ้าของนกเหยี่ยวตัวนั้น พวกเราต้องสละเรือหนีแล้วล่ะ ถ้าช้ากว่านี้ได้ มีหวังจมไปพร้อมกับเรือแน่นอน ตกลง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม อ่านผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย